สำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 18 หมู่ที่ 6 ถนนศรีสะเกษกันทรลักษ์ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ มีบุคลากรทั้งสิ้น 64 อัตรา ประกอบด้วย ข้าราชการ 38 อัตรา พนักงานราชการ 18 อัตรา ลูกจ้างประจำและลูกจ้างเหมา 8 อัตรา โดยแบ่งการบริหารงานเป็น 1 ฝ่าย 4 กลุ่มงานวิชาการ และ 5 กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ ภารกิจในด้านการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์ กฎหมายว่าด้วยการจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจ พัฒนางานสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรทุกประเภท เผยแพร่และให้ความรู้เกี่ยวกับอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการสหกรณ์ให้แก่บุคลากรสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรและประชาชนทั่วไป ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง มีสถาบันที่อยู่ในการแนะนำส่งเสริมจำนวน 136 แห่ง ประกอบด้วย สหกรณ์ 88 แห่ง และกลุ่มเกษตรกร 48 แห่ง จากการดำเนินงานในปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ ได้ขับเคลื่อนแผนงานโครงการที่สำคัญเป็นไปตามนโยบายรัฐบาล กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกรมส่งเสริมสหกรณ์ ได้แก่ งานระบบตลาดนำการผลิต โดยการส่งเสริมการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังฤดูทำนา มีการถ่ายทอดความรู้ด้านการผลิต และเป็นศูนย์กลางการรวบรวมผลผลิต มีผลการรวบรวม 5,595.46 ตัน มีการใช้ระบบแลกเปลี่ยนสินค้า โดยนำข้าวสารหอมมะลิแลกผลไม้ ได้แก่ มังคุด ลำไย เงาะ มูลค่าการแลกเปลี่ยนกว่า 750,000 บาท มีการจัดทำแผนการผลิตการตลาดของสมาชิก เพื่อนำผลผลิตป้อนเข้าสู่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ทั้ง 4 แห่ง งานการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้เกษตรกร โดยการดำเนินการตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร ครช. พื้นที่เป้าหมายในการบูรณาการจำนวน 5 พื้นที่ ส่งผลให้สมาชิกมีอาชีพและมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น งานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สปก. ได้บูรณาการร่วมจัดนิทรรศการในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day สนับสนุนวิทยากรถ่ายทอดความรู้เรื่องการสหกรณ์และการรวมกลุ่มแบบสหกรณ์ และสนับสนุนสื่อประชาสัมพันธ์ด้านการสหกรณ์เพื่อเผยแพร่ในศูนย์สปก.ด้านการแก้ไขหนี้สินของเกษตรกร ดำเนินการโครงการช่วยเหลือด้านหนี้สินสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร โดยการชดเชยดอกเบี้ยเงินกู้ให้เกษตรกรสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรจำนวน 8 แห่ง 5,455 ราย จำนวนเงินชดเชยกว่า 2,300,000 บาท งานส่งเสริมเกษตรกรรมยั่งยืน โดยดำเนินการตามโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ 5 ประสาน ได้ลงพื้นที่แนะนำ ติดตาม และตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการของผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 231 ราย ให้สามารถใช้หลักทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพและดำเนินชีวิตได้ โครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตร ส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่เริ่มอาชีพการเกษตรที่บ้านเกิด ลดปัญหาแรงงานภาคการเกษตรที่สูงอายุ ได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างทักษะการตลาดสินค้าเกษตร เพื่อส่งเสริมเกษตรกรให้มีทักษะด้านการตลาดออนไลน์ การแปรรูปสินค้าเกษตร เพื่อสร้างมูลค่าสินค้าให้เข้ากับสถานการณ์การแข่งขันในปัจจุบัน โครงการส่งเสริมการดำเนินธุรกิจร้านค้าสหกรณ์ในรูปแบบซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ มีสหกรณ์ในจังหวัดที่สมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน 4 แห่ง โดยส่งเสริมให้สหกรณ์เป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าของสมาชิก ทั้งในและนอกจังหวัด และสินค้าของเครือข่ายมีปริมาณธุรกิจรวมกว่า 2 ล้านบาท สำหรับการดำเนินงานที่มีผลงานโดดเด่นประกอบด้วย การอนุมัติเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ มีการอนุมัติเงินกู้ให้สถาบันเกษตรกรทั้งสิ้น 30 แห่ง 36 สัญญา เพื่อนำไปเป็นทุนให้สมาชิกกู้ยืมประกอบอาชีพ จัดหาสินค้ามาจำหน่ายแก่สมาชิก และลงทุนในทรัพย์สิน รวมเป็นเงินกว่า 74 ล้านบาท การยกระดับสินค้าสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรให้ได้รับรองมาตรฐาน GI ได้ส่งเสริมสมาชิกสหกรณ์ผู้ปลูกพืชผักผลไม้กันทรลักษ์จำกัด ในการต่อยอดมาตรฐาน GAP ของสมาชิกสหกรณ์ให้ได้รับรองการคุ้มครองตามสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ GI เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตสามารถแข่งขันกับเอกชน สมาชิกมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นและเกิดความมั่นคงในอาชีพ การอนุมัติเงินกู้กองทุนสงเคราะห์เกษตรกรโครงการสนับสนุนเงินทุน เพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกรระยะที่ 2 จำนวน 6,500,000 บาท ให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจำนวน 9 แห่ง สมาชิกเข้าร่วมโครงการ 130 ราย เงินกู้รายละ 50,000 บาท ปลอดดอกเบี้ย นำไปลงทุนพัฒนาแหล่งน้ำในแปลงไร่นาของตนเอง การอนุมัติเงินกู้กองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิตและการตลาด จำนวน 7,830,000 บาท ให้กลุ่มเกษตรกร 18 แห่ง เป็นเงินกู้ปลอดดอกเบี้ย เพื่อนำไปจัดหาสินค้ามาจำหน่ายให้แก่สมาชิก สมาชิกจึงได้สินค้าที่มีคุณภาพราคายุติธรรมและสอดคล้องกับความต้องการ ด้านการแก้ไขข้อบกพร่องสหกรณ์ ในรอบปีที่ผ่านมาไม่มีข้อบกพร่องเพิ่มขึ้น และสามารถแก้ไขปัญหาจากการดำเนินงานของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรในจังหวัดให้ลดลงได้ มีการแนะนำการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี และจัดการประชุมคณะกรรมการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้แก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัด ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการจัดงานเปิดตัวการประชาสัมพันธ์ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของโรคโควิด-19 จากการดำเนินงานของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษที่ผ่านมา ส่งผลให้สหกรณ์กลุ่มเกษตรกร มีมาตรฐานในการดำเนินงาน มีระบบการควบคุมภายใน มีเสถียรภาพทางการเงินที่ดี ลดข้อบกพร่องในการดำเนินงาน มีปริมาณธุรกิจภาพรวมของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรในจังหวัด รวมมูลค่า 25,622 ล้านบาท สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรสามารถเป็นที่พึ่งพาและตอบสนองความต้องการของสมาชิกให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีในภาพรวมได้